สวัสดีครับนี่คือยูทูบเบอร์ที่แก่ที่สุดอายุเยอะที่สุดในวงนะครับ ตอนนี้กำลังถ่ายคลิป
ลาลาลา ย่าลูกว่าย่าแล้วย่าย่าลูกว่าย่าแล้ว
ช่องยูทูบเบอร์ ที่อายุเยอะที่สุดในวงช่องติดตามเสียง ไม่ได้ยิน
มันก็ได้แงงเนาะ
เออเอาป้าโถ นี่คือมิสแกนโกสุม ว้าย มึงจะมาห้องเสียงลิงอย่าง
เอาโกสุมมีลิงเนาะ
เดินสวยๆนะลูกเดินสวยๆมือเท้าสะเอะว้าย เดินลงมาสวยๆอาจารย์ขอดนตรีประกอบด้วย หมายเลขหนึ่ง นางสาวสกุณาพรแสนปากดี ลูกสาวนพพงศกรหัวโลก อึบ อึบ
เฮ็ดหยังมัน
โอ้ พอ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  ขายหนากูเบิดเลย
สวัสดีครับนี่คือยูทูบเบอร์ที่แก่ที่สุดอายุเยอะที่สุดในวงนะครับ ตอนนี้กำลังถ่ายคลิป
ลาลาลา ย่าลูกว่าย่าแล้วย่าย่าลูกว่าย่าแล้ว
ช่องยูทูบเบอร์ ที่อายุเยอะที่สุดในวงช่องติดตามเสียง ไม่ได้ยิน
ตลอดปีตลอดไปงวดที่มาคือสามโตตรงๆด้วยจ้า ความหวังของพี่น้องภาษาที่ยกมือเอาอยู่
อย่าลืมนะพี่น้องเด้อวันที่แม่
เออ
ห้าหกสาม
ออกก็เป็นของ
ศูนย์
ศูนย์เนี่ย
ซื้อเจ้านี่กับแม่อัน
เออ
มันก็ได้แงงเนาะ
เออเอาป้าโถ นี่คือมิสแกนโกสุม เฮ้ย มึงจะมาห้องเสียงลิงอย่าง
เอาโกซูมิลิงเนาะ
เดินสวยๆนะลูกเดินสวยๆมือเท้าสะเอะว้าย เดินลงมาสวยๆอาจารย์ขอดนตรีประกอบด้วย หมายเลขหนึ่ง นางสาวสกุณาพรแสนปากดี ลูกสาวนพพงศกรหัวโลก อึ๊บ อึ๊บ
เฮ็ดหยังมัน
โอ้โอ้ พอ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  ขายหนากูเบิดเลย